สามเหตุผลนะคะทำไมรถมือสองน่าซื้อกว่ารถป้ายแดงรู้ไหมคะพี่ๆข้อที่หนึ่งนะคะรถมือสองราคาถูกกว่ารถป้ายแดง สองแสน ถึง สามแสน บาทกว่าเลยทีเดียวนะคะ ข้อที่สองนะคะรถมือสองมีให้เลือกหลากหลายรุ่น หลากหลายยี่ห้อ หลากหลายแบรนด์ และก็หลากหลายสเปคด้วยนะคะ แถมมีดอกเบี้ยพิเศษเริ่มต้น สองจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ เทียบเท่าป้ายแดงเลยทีเดียวค่ะ ส่วนข้อที่สามนะคะ พี่ๆสามารถนำทุนนะคะ ไปต่อยอดธุรกิจของเรา หรือนำไปแต่งรถที่เราเลือกซื้อนั่นเองนะคะสามเหตุผลนะคะทำไมรถมือสองน่าซื้อกว่ารถป้ายแดงรู้ไหมคะพี่ๆข้อที่หนึ่งนะคะรถมือสองราคาถูกกว่ารถป้ายแดง สองแสน ถึง สามแสน บาทกว่าเลยทีเดียวนะคะ ข้อที่สองนะคะรถมือสองมีให้เลือกหลากหลายรุ่น หลากหลายยี่ห้อ หลากหลายแบรนด์ และก็หลากหลายสเปคด้วยนะคะ แถมมีดอกเบี้ยพิเศษเริ่มต้น สองจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ เทียบเท่าป้ายแดงเลยทีเดียวค่ะ ส่วนข้อที่สามนะคะ พี่ๆสามารถนำทุนนะคะ ไปต่อยอดธุรกิจของเรา หรือนำไปแต่งรถที่เราเลือกซื้อนั่นเองนะคะ